นี้นะครับเป็นเครื่องตัด sticker MicroCut 30Q นะครับ ฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาคือมันจะมีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับขีดกระดาษอัตโนมัตินะฮะ โดยการตั้งค่า คือ ตรงนี้มันจะมีคำสั่ง in paper นะครับ ให้เรากดเป็นเลือกเป็น on จากนั้น repeat อันนี้คือ repeat ของตัวกระดาษที่เราจะสอดเข้าไปนะฮะ อย่างอันนี้ผมตั้งเป็น 2 นะครับ กด exit ขึ้นมา จากนั้นเราก็โหลดกระดาษเข้าไปได้ วิธีการโหลดกระดาษคือเราเอาตัวกระดาษนะครับ ไปจ่อกับที่ตัวลูกยาง มันก็จะโหลดกระดาษเข้าไปเองอัตโนมัติเลย เราไม่ต้องทำอะไรกับตัวเครื่องมาเลยฮะ จากนั้น เรามากดที่ UDisk นะครับ เลือกไฟล์งานที่เราต้องการ ของผมจะเซฟเป็นไฟล์นี้ไว้นะครับ กดโอเคปุ๊บ เครื่องมันจะหามาทันทีเลย นี่ครับ เมื่อเครื่องตัดเสร็จแผ่นแรกมันจะคลายกระดาษทิ้งออกมา เราสามารถ ใส่แผ่นที่2เข้าไปได้เลยครับ ไม่ต้องกำหนดค่าหน้ากระดาษอะไรมาก มันจะเลื่อนหา mark ของมันเองอัตโนมัติทันทีครับ